ที่ต้องบอกว่าพลิกโผนะคะ เพราะว่าศิลปินที่ถูกฟังมากที่สุดในปีนี้เนี่ยกลายเป็นเจ้าพ่อเพลงแร็กเกตอนจากปวยโตริโกค่ะ Bad Bunny ซึ่งตลอดทั้งปีมีคนฟังเพลงเขาใน Spotify มากถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย ล้านครั้งทีเดียวค่ะ ซึ่งทำให้เขากลายเป็นศิลปินที่มีผู้ฟังแพลตฟอร์มออนไลน์มากที่สุดถึง สี่ สมัย แซงหน้านักร้องนักแต่งเพลงขวัญใจมหาชนก็คือ Taylor Swift ค่ะ ที่แม้เพิ่งจะปล่อยอัลบั้มใหม่ได้ไม่นาน แต่ดูเหมือนปีนี้จะไล่ไม่ทันซะแล้วค่ะ แต่ก็ยังมียอดคนฟังมากที่สุดเป็นอันดับสองอยู่ดี ตามมาด้วย The Weeknd Drake และ Billie Eilish ค่ะ ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ Bad Bunny เคยครองศิลปินที่มีผู้ฟังมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสอง จนโดน Taylor Swift ชิงตำแหน่งนี้ไปได้ในปี สองพันยี่สิบสาม และ สองพันยี่สิบสี่ ทำให้ชัยชนะบนแพลตฟอร์มออนไลน์ในปีนี้ เป็นครั้งแรกที่แรปเปอร์ปวยโตริโกกลับมาทวงคืนความยิ่งใหญ่ได้สำเร็จค่ะ อย่างไรก็ตามถึงแม้เวทีโลกจะแพ้ Taylor Swift ก็ยังยืนหนึ่งนะคะ ศิลปินที่มีคนฟังมากที่สุดในสหรัฐอเมริกา โดยยังทิ้งห่าง Bad Bunny ที่แฟนเพลงชาวอเมริกันนิยมฟังเป็นอันดับที่ ห้า เท่านั้นค่ะ ปัจจุบันยอดฟังจากบริการสตรีมมิ่งถือเป็นรายได้หลักของอุตสาหกรรมเพลงนะคะ โดย Spotify ถือเป็นผู้ให้บริการรายใหญ่ที่สุดในโลก มีส่วนแบ่งการตลาดราว สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยจำนวนผู้ใช้บริการกว่า เจ็ดร้อย ล้านคน และเกือบครึ่งเป็นแบบผู้ใช้บริการแบบจ่ายรายเดือนค่ะ ต้องบอกว่าก็เป็นปีทองที่หลายๆคนก็น่าจะจับตามองความสำเร็จของเขานะคะ